เมื่อวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทีมเดอะแรบบิทบางกอกกล๊าส FC ได้ลงเตะนัดอุ่นเครื่องโดยยกพลบุกไปเยือนทีมอ่างทอง FC ทีมในศึกดิวิชั่น 1 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอ่างทอง ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทีม บีจีเอาชนะได้2-1 โดยได้ประตูจากศราวุธมาสุขและวรุตม์บุญสุขคนละ1ประตู ส่งผลให้ทีมคว้าชัยชนะก่อนที่ทีม บีจีจะประเดิมศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2016 ด้วยการเปิดบ้านรับทีมโอสถสภา M150 สมุทรปราการในวันที่ 6 มีนาคมนี้ที่สนามลีโอสเตเดียม โดยเกมนัดนี้จะเริ่มแข่งขันเวลา 20 นาฬิกาและถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 2 ด้วย
ก็คาดหวังนะคาดหวังกับการที่เราต้องเล่นเกมรุกนะพยายามเล่นนอกบ้านให้เหมือนในบ้านให้ได้นะเราพยายามใช้เกมอุ่นเครื่องเป็นเกมนอกบ้านแล้วก็ให้น้องๆปรับสภาพเมื่อไหร่เจอสถานการณ์กดดันเล่นนอกบ้านเป็นยังไงก็ทุกคนทำได้ดีนะเราตั้งเป้าว่าต้องทุกเกมต้องยิงประตูได้แล้วก็ทำให้เห็นว่าผู้เล่น2ชุดเรามุ่งมั่นกับการยิงประตูนะแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดในรายละเอียดในการจบที่ไม่แน่นอนไม่งั้นเราน่าจะได้หลายลื่นกว่านี้ ก็เห็นได้ชัดนะในพอเราผ่อนเกมนะเราก็มีโอกาสเสียประตูนะไล่ตีเสมอกลับมาแต่เมื่อไหร่เราเล่นเกมเราก็จะได้นะนี่คือสิ่งนี้ต้องเอาไปแก้ไขแต่ก็โอเคนะไม่มีนักเตะบาดเจ็บนะทุกคนแข่งขันกันในแย่งตำแหน่ง2ทีมมีความแตกต่างกันนะครับในการทำงานหนักทั้งคู่นะมันมีภาพรวมที่ว่าพี่ต้อง มีตัวเลือกเยอะขึ้นในการที่จะเล่นกับโอสถสภา